ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า อ่าเวลาที่เราทำการปรับตั้งมาร์กแล้วนะครับมาร์คเฟืองราวลิ้นนะครับเราจะตั้งให้ตรงก่อนนะครับค่อยทำการปล่อยอ่าค่อยทำการตึงโซ่ราวลิ้นหรือว่า นะครับอ่าตึงโซ่ราวลิ้นแล้วนะครับ ถึงจะให้มาร์กตรงนะครับ คล้ายๆกับว่าความหมายของเพื่อนๆถามเข้ามาก็คือ โดยปกติแล้วนะครับในการตั้งมาร์คเฟืองราวลิ้นนั้นนะครับเราจะตั้งใส่ ตั้งมาร์คให้ตรงตอนที่นะครับโซ่ราวลิ้นหย่อนหรือว่าตั้งมาร์คให้ตรงตอนโซ่ราวลิ้นตึงนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าอ่าเราจะตั้งตอนไหนนะครับเราจะตั้งอย่างไรแล้วมันมีเหตุผลอย่างไรอะไรยังไงนะครับที่เพื่อนๆสงสัยกันเข้ามานะครับว่า อ่า ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาก็คือเพื่อนๆสงสัยนั่นแหละว่า เวลาตั้งนะครับโซ่ราวลิ้นนะครับตั้งมาร์กนะครับแคมตรงแล้วนะครับมาร์ก จานไฟตรงแล้วแต่เวลาปล่อยโซ่ราวลิ้นลงนะครับ เฟืองมันเชิดขึ้นนิดนึงนะครับเฟืองมันเชิดขึ้นนิดนึงนะครับ เราเราถือว่ามาร์กตรงไหมนะครับหรือว่าเราต้องทำการปรับตั้งใหม่นะครับคลิปนี้นะครับอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างแน่นอนเลยนะครับ ครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเราทำการปรับตั้งโซ่ราวลิ้นไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นแคมเดี่ยวแคมคู่นะครับเมื่อเราทำการไม่ว่าจะทำการถอดออกมาบดวงบดวาล์วคว้านเปลี่ยนลูกสูบแหวนอะไรก็ว่ากันไปหรือว่าเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำการประกอบคืนนะครับก็คือการปรับตั้งมาร์คให้ตรงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับในขั้นตอนของการปรับตั้งมาร์คให้ตรงนะครับ เวลาที่เราจะทำการปรับตั้งมาร์คนั้นนะครับอันดับแรกมาร์คล้อแม่เหล็กนะครับจะต้องตรงนะครับจะต้องเป็นมาร์ค T หรือว่ามาร์ค L นะครับที่อยู่ ที่อยู่ด้านหลังตัว F นะครับตรงนี้มันไม่ตรงแล้วนะครับตรงนี้เฟืองของรถคันนี้ไม่ตรงนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเราดูจากฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้มันตรงฝั่งนี้ไม่ตรงนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตทำการซูมภาพเข้าไปใกล้ๆจะดีกว่านะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ นะครับเห็นไหมมาร์ค T มันไม่ตรงนะครับมาร์ค T ไม่ตรงเราต้องขยับมาร์ค T มาอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับมาร์ค T ตอนนี้มาร์ค T ตรงนะครับแต่ว่ามาร์คตัวนี้ไม่ตรงแล้วนะครับ มาร์คตรงนี้มันไม่ตรงเพราะว่ามันต่ำกว่าอยู่ประมาณหนึ่งเฟืองนะครับต่ำกว่าตรงนี้นะครับเมื่อกี้มันเลื่อนนะครับเดี๋ยวผมตั้งให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าซูมไหมโฟกัสไหมกล้อง นี่นะครับ มาร์ค T ตรงนะครับเพื่อนๆนักมาร์ค T ตรงนะครับมันอาจจะเป็นมุมกล้องเฉยๆนะครับ มาร์ค T ตรงนะครับแต่ว่ามาร์คฝั่งนี้นะครับมันจะเอียงต่ำลงมานะครับ นิดนึงนะครับนิดนึง อ่าถ้าดูดีๆมันไม่นิดแหละนะครับเพื่อนๆถ้าเรามองมุมนี้มันจะต่ำลงมาเฟืองหนึ่งแสดงว่ารถคันนี้มีอาการมาร์คเลื่อนนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้นะครับในขั้นตอนของการปรับตั้งมาร์คนะครับ มาร์ค T จะต้องตรงนะครับมาร์ค T ตรงนะครับ มาร์คอ่าล้อแม่เหล็กจานอ่ามาร์คล้อแม่เหล็กจานไฟมาร์ค T นะครับตรงนะครับแล้วก็มาร์คจุดเนี่ยมาร์คจุดตรงนี้นะครับมาร์คจุดหรือมามาร์คขีดในรถหลายๆรุ่นนะครับจะต้องตรงกันนี่นะครับมันจะมีตำแหน่งให้ตรงอยู่ นะครับเราจะต้องตั้งให้ตรงก่อนนะครับตั้งให้ตรงนะครับ อ่านี่นะครับมันจะตรงกันอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับถึงจะเรียกว่าตรงนะครับ อ่าตั้งอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าตรงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเขาเรียกว่ามาร์กตรงทีนี้นะครับพอมาร์กมันตรงแล้วนะครับพอมาร์กมันตรงแล้วนะครับ เรานะครับไปทำการนะครับปล่อยโซ่ราวลิ้นลงนะครับหรือว่าปรับตึงโซ่ราวลิ้นทีนี้พอเราปรับตึงโซ่ราวลิ้นปั๊บมาร์กมันจะเชิดขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับมาร์กมันจะเชิดขึ้นด้านบนนิดนึงเป็นเรื่องปกติย้ำนะครับ เวลาเราตั้งมาร์กเราตั้ง T นะครับเราตั้ง T ที่ล้อแม่เหล็กจานไฟให้ตรงนะครับแล้วก็ตั้ง cam ให้ตรงนะครับตั้งเฟือง cam ให้ตรงก่อนนะครับแล้วค่อยไปทำการหย่อนโซ่ราวลิ้นลงนะครับว่าไปทำการตรึงโซ่ราวลิ้นนะครับโอ้ยเบาผิดพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อนะครับอ่าแล้วค่อยไปทำการตึงโซ่ราวลิ้นทีนี้พอเราทำการตึงโซ่ราวลิ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ขออนุญาตปล่อยมือเด้อ นะครับพอเราไปทำการตึงโซ่ราวลิ้นนะครับอ่า ถ้าหากว่าเห็นไหมเวลาเวลาที่ผมขยับตัว อ่าเวลาที่ผมขยับตัวปรับตึงโซ่ราวลิ้นนะครับเวลาที่ขยับ ตัวปรับตึงโซ่ราวลิ้นนะครับเห็นไหมแคมมันจะขยับตามไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม นะครับแคมมันจะขยับตามไปด้วยนะครับเพื่อนๆเวลาที่เราทำการตึงโซ่ราวลิ้นเสร็จปั๊บมาร์กมันอาจจะเยื้องขึ้นมาข้างบนสักนิดนึง นะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับจะเยื้องมากเยื้องน้อย นะครับจะเยื้องมากเยื้องน้อยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับเพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยตรงนี้ใช่ไหมแมนบอพี่น้องนะครับการที่มาร์คของเรานะครับอ่าเวลาเราประกอบเข้าไปมาร์คตรงใช่ไหมตรงนี้นะครับแคมตรง ล้อแม่เหล็กตรงแต่ว่าเราไปปล่อยโซ่ราวลิ้นลงนะครับเราไปประกอบตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับประกอบเข้าไปปั๊บนะครับทำให้มาร์คมันเยื้องบนนะครับสาเหตุเกิดมาจาก นะครับฟังดีๆนะสาเหตุเกิดมาจากโซ่ราวลิ้นของเรานะครับหย่อนนะครับโซ่ราวลิ้นยืดโซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับมันจะทำให้ยิ่งหย่อนมากมาร์กมันก็จะเยื้องบนขึ้นไปมากนะครับเพื่อนๆยิ่งหย่อนมากมาร์กก็จะเยื้องบนขึ้นไปมากนะครับหรือบางทีเพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ้โซ่ราวลิ้นผมก็เปลี่ยนมาใหม่นะ ใช่ครับโซ่ราวลิ้นของเราเปลี่ยนมาใหม่จริงครับโซ่ราวลิ้นเปลี่ยนมาใหม่แต่ว่าบังเอิญบางทีมันอาจจะเป็นโซ่ราวลิ้นของเทียมนะครับโซ่ราวลิ้นเกรดท้องตลาดนะครับอ่ามันก็อาจจะมีอาการหย่อนบ้างนะครับเยื้องบนบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวทีนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็มาจากฟันเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงฟันเฟืองโซ่ราวลิ้นนะครับยางประคองโซ่หรือว่าไม้ไอติมมันสึกมันก็มีผลทำให้มาร์กเยื้องบนได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับในการที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า เวลาที่ผมตั้งมาร์กตรงแล้วนะครับตั้งมาร์กตรงแล้วนะครับผมไปใส่ตัวดันโซ่ราวลิ้นมาร์กมันไม่ตรงทีนี้มาร์กมันเยื้องบนนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับมาร์กเยื้องบนเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้ามาร์กเยื้องด้านล่าง อันนี้มีสิทธิ์นะครับที่จะทำให้ลูกชนวาล์วได้นะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปพิจารณาดูเรื่องของโซ่ราวลิ้นของเรานะครับว่าไอตัวโซ่ราวลิ้นที่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับโซ่ราวลิ้นของเราสึกหย่อน นะครับหมดสภาพหรือไม่ฟันเฟืองต่างๆนะครับฟันเฟืองเนี่ยมันสึกไหมถ้าฟันเฟืองสึกมันก็มีผลนะครับมีผลนะครับฟันเฟืองอ่าฟันเฟืองโซ่ราวลิ้นหรือว่าฟันเฟืองนะครับของเพลาข้อเหวี่ยงนะครับสึกหรอก็มีผลทำให้โซ่ราวลิ้นหย่อนได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆดังนั้น การที่มาร์กมันเยื้องบนนะครับจึงไม่ผิดนะครับแต่ถ้ามาร์กเยื้องล่างแล้วมีงานเข้านะครับเพื่อนๆเยื้องบนนิดนึงประมาณครึ่งเฟืองไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกินหนึ่งเฟือง อ่ารถของเราอาจจะสตาร์ทไม่ติดหรือติดอาจจะเร่งไม่ขึ้นนะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามาร์กมันจะ องศาการจุดระเบิดมันจะผิดเพี้ยนไปเยอะนะครับแต่ก็เยื้องได้นิดนึงนะครับเยื้องได้นิดนึง นะครับประมาณครึ่งฟันเฟืองประมาณนี้นะครับก็อ่าตรงนี้ให้เพื่อนๆไปพิจารณาดูนะครับว่ารถของเรานะครับได้ทำการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นมาหรือยังที่ว่ามาร์กมันเยื้องบนนะครับมาร์กเยื้องบนเนี่ย นะครับโซ่ราวลิ้นของแท้ไหมแท้ติดรถไหมนะครับตัวประคองโซ่ฟันเฟืองทั้งหลายแหล่พวกนี้นะครับย่อมมีผลนะครับเพื่อนๆดังนั้นให้เพื่อนๆกลับไปทำการตรวจเช็คก็แล้วกันนะครับว่า สาเหตุที่เฟืองนะครับมันเยื้องบนนะครับมันจะเกิดจากโซ่ราวลิ้นหรือว่าฟันเฟืองนะครับ ทีนี้นะครับ อ่ามันก็นะครับจะมีอีกปัญหาหนึ่งนะครับของแคม นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตยกแคมไม้ดูนะ รถบางรุ่นนะครับเพื่อนๆรถบางรุ่นเนี่ยเนี่ยไอจุดที่จะมายึดนะครับไอไอจุดที่เนี่ยที่เป็นรูน็อตนะครับ ปกติเขาจะเอามาสวมเข้านะครับ บางทีนะครับบางทีที่เขาเอาอ่าไอไอน็อตยึดฟันเฟืองโซ่ราวลิ้นเนี่ยมาสวมเข้านะครับเขาอาจจะอัดมาไม่ตรงศูนย์นะครับ กรณีนี้ต่อให้มาร์คของเราตั้งตรงนะครับ ต่อให้มาร์คของเราตั้งตรงนะครับ แต่องศาการจุดระเบิดมันผิดเพี้ยนก็ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆดังนั้น แคมเทียมนะครับแคมเกรดท้องตลาดนะครับ บางตัวอาจจะผิดพลาดมาจากโรงงานถึงแม้ว่ามาร์คของเราจะตรง แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันสวมกันมาเนี่ยนะครับ สวมมาไม่ตรงมาร์กนะครับ ก็ทำให้รถของเรานะครับ มีองศาจุดระเบิดที่ผิดเพี้ยนไปทำให้รถสตาร์ทติดได้ แต่ว่าบางทีก็เร่งไม่ขึ้น หรือว่าบางคันไม่ติดเลยก็มีนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ คลิปนี้เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆครับ